คนที่รู้สึกว่าไม่มีอะไรใส่เลยต่อให้มีมีสิบชิ้น มีหนึ่งร้อยชิ้น มีพันชิ้น มีหมื่นชิ้น ความรู้สึกว่าไม่มีอะไรใส่เลยมันก็ยังอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกัสสวัสดีครับ คลิปนี้นะคะ เรามา Minimal Life เรื่องเสื้อผ้าค่ะ ก็อย่างที่เล่าไปให้ฟังแล้วว่าโละเสื้อผ้าไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่าย <laughs> ลูก้ามอง ตลกอะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเพราะว่าตอนทำอะค่ะ คือมันต้องแบบลอง พี่นันลองทุกตัวที่รู้สึกว่า เอิ่ม จะเก็บไว้หรือว่าจะโละ ดังนั้นมันก็เลยแบบจะตะล่อนจ้อนใช่ไหมคะ มันก็จะสะดวกกว่ากับการที่ไม่ต้องถ่าย แล้วก็เลือกไปเลย ก็ได้ทั้งหมดประมาณสี่ถุงขยะใหญ่ค่ะ ถุงขยะไซส์ใหญ่สุดได้สี่ แล้วก็ตอนนี้เราโละจนเหลือมี ตอนนี้นะคะ เหลือกางเกงทั้งหมด รวมกางเกงยีนด้วย ยี่สิบสาม ตัว แล้วก็เสื้อประมาณ เก้าสิบ ตัว เสื้อคือรวมเสื้ออยู่บ้านด้วยนะ ในตู้เนี้ยไม่ถึง เพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดอีกตู้หนึ่งให้ดูค่ะ เอาตู้แรกก่อน นี่นะคะ ก็เรียงตามสีแบบไล่ gradation โดยที่ไม่สนแขนยาวแขนสั้น ถ่ายวิดีโออยู่ทะเลาะกันไม่ได้ อืม เสียงมันเข้าลูก อืม มาทะเลาะอะไรกันบนเตียงล่ะ อ่ะ โอเค แยกวง วงแตกแล้ว วงแตกแล้ว กา ลูก้าออกเลย ไปไป ไปเล่นตรงอื่น มาต่อค่ะ ก็เรียงตามสีใช่ไหมคะอันนี้ โดยที่ไม่ได้สนว่าแขนยาวแขนสั้นแขนกุดผ้าอะไรไม่สนใจเลยเรียงตามสีอย่างเดียว เสื้อกางเกงก็คืออยู่ด้วยกันขาวแล้วก็มีกางเกงขาวด้วย ก็เรียงไปตามนี้นะคะ Minimal Life เนี่ย นอกจากเราจะลดโละของให้เหลือเท่าที่เราอยากมีอยากใส่ อยากมีความอยากอาจจะไม่ได้เอาเท่าที่จำเป็น และก็เผื่อไว้นิดนึงเป็นคุณค่าทางใจ เพราะว่าเอาจริงถ้าเราแค่มีใส่อะพี่แนนว่า สามสิบ ตัวสำหรับเสื้อ ห้าสิบ ตัวแล้วกัน ห้าสิบ ตัวก็เพียงพอแล้วกางเกงอีกแบบ ยี่สิบ ก็เพียงพอแล้วจริงๆแล้วอะนะ ในความคิดนะคะ แต่ว่านี้ก็คือเสื้อรวมอยู่บ้าน เดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามีอยู่ตรงอีกตู้หนึ่ง อันนี้คือในห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำตอนนี้ก็คือมินิมอลมาก ก็มีอยู่เท่านี้ อันนี้คือครีม มอยเจอไรเซอร์ของเจลูก้ามีสองสูตรค่ะ เป็น Skin Barrier เกราะป้องกันผิว เสริมสร้างเกราะป้องกันผิวซ่อมแซม สุดๆ แล้วก็อีกอันนึงเรื่อง aging เรื่องผิวตกกระคล้ำดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้อยู่ก็เลยมีเท่านี้นะคะ สำหรับตรงตรงนี้ แต่ว่าสินค้าตัวอื่นๆก็คืออยู่ในห้องน้ำ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าที่อยู่ในห้องน้ำที่บอกว่าเหลือน้อย อ่ากางเกงทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัว เนี่ยค่ะ โละกางเกงยีน เดิมมีกางเกงยีนอย่างเดียวประมาณ สี่สิบ ตัว โละจนเหลือ สอง สี่ หก แปด เก้า แล้วโละพอเอามาเรียงอะค่ะ มาจับอย่างเงี้ยปุ๊บอะ มันจะเห็นว่าอะไรรู้ปะ พี่แนนมียีนสีเดียวกันเนี่ย หกตัวที่มีอะค่ะ เจ็ดตัว ยกเว้นอันนี้นะ เก้า เก้าอะ เจ็ดในเก้าอะ คือสีเดียวกันหมดเลย ดูสิ มันสีเดียวกันหมดเลย แค่ความยาวมันไม่เท่ากันค่ะ ก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นขาตรงกับ wide leg ที่เก็บไว้มีแค่นี้ แล้วก็ทรง daddy ที่มันหลวมๆหน่อย แต่คือยีนสีเดียวกันหมดเลย แปลว่าพอเราทำแบบนี้เราก็จะเห็นว่าอย่าซื้อสีนี้อีกนะ ถ้าจะซื้อสีที่ขาดคือขาดสีอ่อนๆ ซีดๆ อะไรเงี้ยค่ะ เพื่อการแต่งตัว แต่ว่าพี่แนนก็ตั้งกฎกับตัวเองไว้ว่าห้ามเกินสิบตัว อืม คือถ้าเกินปุ๊บแล้วอยากซื้อใหม่ก็ต้องเอาตัวตัวเก่าออก นี่คือกฎที่ตั้งเอาไว้ แล้วก็ต่อมาตรงนี้เป็นพวกเสื้อยืดค่ะ เสื้อยืดก็เรียงตามสีเหมือนกัน ก็ชุดอยู่บ้านเนาะ อยู่บ้านก็ใส่เสื้อยืดอะไรประมาณนี้แหละค่ะ อืม แขนยาวแขนสั้น สเวตเชิ้ต ทีเชิ้ต แจ็คเก็ตด้วย แจ็คเก็ตก็เรียงตามสีไปไล่ gradation ไป เรียงอ่อนไปเข้ม นี่แหละค่ะ ทั้งหมดเลย หมดเนี้ยคือท่อนบน เก้าสิบ ชิ้น ท่อนล่าง ยี่สิบสาม ชิ้น ที่พี่แนนจัด แล้วก็ชุดออกกำลังกายนี้ไม่รวมเนาะ ก็มีอยู่ไม่กี่ชุดค่ะ แล้วก็เสื้อนอนอย่างเงี้ยที่เป็นผ้าลื่นๆ พี่แนนก็ไม่ได้เอามาแขวน ก็จะเก็บเอาไว้ใน เก็บไว้ไม่กี่ตัวที่นุ่มๆลื่นๆ ชอบใส่กางเกงเลยค่ะ ก็ไว้ในลิ้นชักชุดชั้นใน แล้วก็นี้เป็นชุดออกกำลังกาย ผ้าเช็ดตัวไว้อาบน้ำนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกหนาวๆ พวกผ้าหนาๆ ผ้านิดที่แบบหนาใส่เมืองไทยไม่ได้ แล้วก็อันนี้เป็นคาร์ดิแกนที่แบบมีใส่เมืองไทยได้ด้วย นี่พี่นันยังไม่ได้เรียงสีอะไรมากให้เรียบร้อยเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ เหลือเก็บเอาไว้เท่านี้ นอกนั้นคือโละไปหมดเลย ตอนนี้ทั้งหมดก็คือจะเหลืออยู่สองตู้นะคะ ที่เราจะเอาไปบ้านใหม่ด้วย เก้าสิบ ชิ้นท่อนบน แล้วก็ ยี่สิบสาม ชิ้นท่อนล่าง คราวนี้มีอีกอันนึงที่จะบอกว่าอย่างที่เห็นตู้จะเห็นว่าพี่นันเลือกไม้แขวนเป็นสีดำหมดเลย <coughs> ก็อันนี้นะคะ ไม้แขวนจะบอกพิกัด อันนี้อีเกียค่ะ ชอบที่มันบาง ข้อดีก็คือมันเป็นสีดำแมตต์แล้วก็บาง เวลาที่เราแขวนเสื้อผ้าหลายๆชิ้นนะคะ แล้วถ้าใครมีพื้นที่จำกัดอยู่คอนโด ไม้แขวนที่บางก็คือจะช่วยได้มากในการประหยัดพื้นที่ แล้วก็อันนี้คือสำหรับท่อนบน ไม้แขวนสำหรับท่อนล่าง หานานมาก ลองผิดลองถูกจนเจอที่ใช่ นี่ก็พยายามทำให้เป็นสีดำสำหรับพี่แนนนะ พี่แนนเลือกดำ ถ้าใครอยากได้ขาวก็ให้มันเป็นโทนขาว เวลาแขวนมันจะดูสะอาดเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็คือท่อนล่าง ใครอยากซื้อตามเดี๋ยวใส่ลิงก์ Shopee ไว้ให้ หาลองผิดลองถูกเยอะมาก เพราะอันนี้นะคะ ไม้แขวนความผิดพลาดคือของมูจิ มูจิไม่ผิดอะไร แต่ว่าพี่แนนแบบไม่ได้จินตนาการอะตอนแรกก็จะเอาไม้แขวนสีขาว ไม้แขวนท่อนบน แล้วก็ท่อนล่างก็สีขาว เราก็ซื้อมูจิ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท อันนี้ลงทุนก็ซื้อมา ปรากฏพอแขวนจริงอะ ส่วนตัวนะ ไม่สวย มันแบบที่หนีบมันใหญ่ค่ะ พอแขวนแล้วมันจะดูรกตาแล้วสีขาวคือเด่นมาก มันทำให้มันเด่นกว่าเสื้อผ้า พี่แนนก็เลยแบบไปหาใหม่ ก็เลยเอาที่ผอมๆบางๆหน่อย ที่หนีบเล็กๆแต่รับน้ำหนักได้ดี ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าอันไหนคือเป็นไม้แขวนที่ดีกว่ากันสำหรับในชีวิตคงไม่ใช่คำตอบเดียวสำหรับทุกคนนะคะ แต่พี่แนนอะลงตัวกับอันผอมบางอันนี้ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าโดยคุณภาพเนี่ยเมื่อเทียบกันมูจิอันนี้อาจจะดีกว่าก็ได้ แต่พอมาแขวนแล้วมันไม่ตรงกับรสนิยมที่เราชอบค่ะ พออย่างเงี้ยมันเป็นสีดำหมดเลยใช่ปะพี่แนนรู้สึกว่าเออเสื้อผ้ามันหยิบง่ายอะค่ะ มันเห็นง่ายว่าอะไรคืออะไร แต่ตอนที่แขวนมูจิอะมันตัวหนีบขาวมันเด่นมาก ก็รู้สึกว่ามันมันไม่ชอบ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ การ minimalize ชีวิตอะค่ะ มันไม่ใช่แค่เราโละเอาของให้เหลือน้อยๆ เท่าที่จำเป็น แต่มันคือการทำให้ชีวิตเรามันเร็วขึ้น ง่ายขึ้น เวลาเสียน้อยลง ปรับกล้องก่อน กล้องงง โอเค คือเรามีเวลาในชีวิตมากขึ้น ถ้าเรามีเวลาในชีวิตเยอะขึ้นอ่ะ มันก็ดีอยู่แล้ว ดังนั้นการ minimalize ชีวิตเนี่ย การที่มีของน้อยลงอ่ะ เราจะประหยัดเวลาได้ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ยิ่งมาตรงเสื้อผ้า รองเท้า อืม ที่พี่แนนจัดไปเมื่อวีคก่อนๆนะนะคะ เนี่ยดูนะ พอเราเรียงเสื้อผ้าตามสีแบบเนี้ยค่ะ หยิบจับมันง่ายด้วยข้อหนึ่ง ข้อสอง แมทช์ได้เร็วมาก เร็วกว่าเดิมมาก มันจะนึกออกว่า เออ วันนี้ใส่อะไรดี คือด้วยสิ่งที่เรามีจำกัด ถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบต้องมีเสื้อผ้ามากมายอะไรเงี้ย เพราะว่าคนที่รู้สึกว่าไม่มีอะไรใส่เลย ต่อให้มีมีสิบชิ้น มีหนึ่งร้อยชิ้น มีพันชิ้น มีหมื่นชิ้น ความรู้สึกว่าไม่มีอะไรใส่เลย มันก็ยังอยู่ค่ะ ดังนั้นก็ ก็ต้องบอกตัวเองว่า อ่ะ ฉันจะมีอยู่แค่นี้แหละ วางเป้าหมายว่าเราจะมีแค่กี่ชิ้น ข้อหนึ่ง ข้อสอง ในอีกกี่ชิ้นที่เรามีเนี่ย เราก็ต้องใส่มัน เช่นนะ อย่างพี่นายรู้สึกว่า เออ วันนี้จะใส่ เอ่อ วันนี้อยากปล่อยผม แล้วแปลว่าอยากปล่อยผมปุ๊บ เราไม่ใช่คนคอยาวโปร่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากปล่อยผมปุ๊บ ก็ต้องหาเสื้อที่มันเห็นไหปลาร้าเห็นคอนิดนึงเนาะ พี่แนนก็อ่ะ ตรงไหนตัวไหนที่เห็นไหปลาร้าเห็นคอเพื่อให้ดูโปร่งๆ ไม่ดูแบบตึบคอสั้นจนเกินไป เพราะเราก็มีโหนกแก้มเนี่ย ยิ่งที่อยู่ในกล้องเงี้ยค่ะ จริงๆไม่ได้เป็นคนแบบ คือในกล้องมันจะบานกว่าตัวจริงอะไรเงี้ยเนาะ อืม ก็มาดู อ่ะ โอเค สีขาว พอสีขาวปุ๊บ พี่แนนก็หาแถวๆเนี้ยค่ะ เป็นสีที่ใกล้เคียงมันก็จะเข้า หรือว่าถ้าเรารู้สึกว่า โอ้ ไม่โดนเลย ก็กระโดดไปตู้กางเกงยีนที่เรียงไว้ พี่แนนเลยแยก เพราะกางเกงยีนน่ะมันเป็นอะไรที่เข้ากับทุกอย่างได้ง่ายมากๆ นั่นเอง ก็เลยมาแชร์แล้วก็อัปเดต Minimalize ตอนที่สาม เรื่องตู้เสื้อผ้าค่ะ นี่ก็คือตู้เสื้อผ้าของพี่แนนตอนนี้ ก็คิดว่าก็จะยกไปแบบนี้ตอนย้ายบ้านอีก อันนี้คือถ่ายพี่แนนลงคลิปนี้วันที่สิบห้า แล้วก็ถ่ายเช้าวันที่สิบห้า แล้วเดี๋ยวตัดแล้วก็ลงเลยนะคะ คือ real time สุดๆ ก็จะย้ายตอนสิ้นเดือนนั่นแหละค่ะ ก็รอติดตามนะคะ อืม อัปเดตชีวิต Minimalize แล้วก็อีกอันนึง <coughs> ที่ ที่ทำ อี พี แรกไปที่โละเมคอัพไปนะคะ นี่ยกของใหญ่ออกนิดนึง จะเอาให้ดูว่าพี่แนนก็มีเพิ่มบางส่วนที่หลังจากเราโละไปสองอาทิตย์แล้วพี่แนนก็ไม่ได้ใช้น้องแกงนี้เท่าไหร่ ก็เลยจะเอามาพับแยกไว้ ถ้าผ่านไปสักครึ่งปีหรือสามเดือนพี่แนนยังไม่ได้มีกำหนดเวลาที่ชัดเจนนะ แต่คิดว่าไม่เกินหกเดือนนั่นแหละ สามถึงหกเดือน ไม่ได้คิดถึงเขาแล้วก็ไม่ได้ใช้ ก็จะเอาไปบริจาคค่ะ บิเจต บิเจต <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับ สำหรับคอนเทนต์ Minimalize ชีวิตมาอัปเดตแล้วก็แชร์แบบ เรียลไทม์ ไม้แขวนเนี่ยเพิ่งมาถึงเมื่อวานตอนเย็นตอนกลางคืนนี่ค่ะ จริงๆอยากถ่ายตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสแล้ว มันจะไม่ได้ไม่แบบฉุกละหุกในการรีบถ่ายรีบตัดอะไรเงี้ย แต่ก็ไม้แขวนมาตอนกลางคืนแล้วมันถ่ายมองไม่เห็นก็เลยต้องมาถ่ายตอนเช้าวันนี้ค่ะ อืม ก็ใครที่ดูแล้วก็เริ่มโละของได้บ้างแล้วก็เป็นกำลังใจให้ <laughs> เพราะว่าได้รับ feedback หลายๆคนที่ดูแล้วรู้สึกว่าตัดใจไม่ได้ ทำใจยากมากโดยเฉพาะแบบเรารักสวยรักงามเนอะ พวกเครื่องสำอางสกินแคร์อย่างเงี้ยโละยากมากเข้าใจมากๆค่ะ แต่พอจะแชร์ให้ฟังว่าหลังจากโละแล้วอะค่ะ นอกจากเราจะรู้สึกเบาขึ้นว่าแบบเฮ้ยของมันน้อยลงมองอะไรไปก็สะอาดตา มันทำให้เรารู้สึกว่ามัน มัน มันไม่ได้แบบไม่ซื้อเพราะบังคับตัวเองอะมันความรู้สึกที่อยากจะซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ยมันลดลงเพราะว่าเราทิ้ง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 จนเรารู้สึกว่า เออ มัน มันเข้าใจด้วยใจอะค่ะ ความรู้สึกที่ไม่อยากซื้อมันมาจากใจแล้วก็สมองของเราเองอะ ไม่ได้มาจากการบังคับตัวเอง มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจากการที่เราโละทิ้ง โละทิ้ง โละทิ้งไปจน เนี่ยแหละ ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ในระยะยาวมันคงจะทำให้เราสเปนเงินกับของฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็นกับชีวิตน้อยลง ก็สุดท้ายมันก็จะทำให้เรามีเงินมากขึ้น พอเรามีเงินมากขึ้นเราก็ไม่ต้องพยายามหาเงินเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีเวลามากขึ้น อันนี้แล้วแต่นะคะ โดยเฉพาะคนที่รักสวยรักงาม รักการแต่งตัวแฟชั่นอย่างพวกเรานะคะ การเริ่มต้น โดยการโละของใช้เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเครื่องสำอางเมคอัพสกินแคร์ทั้งหลายออกให้เท่าที่เหลือเท่าที่แบบจำเป็นและใช้จริงๆอ่ะ ไม่ต้องแบกไอ้ตัวที่ไม่ได้ใช้โดยที่แบบ ไม่ได้ใช้อ่ะ ไม่ต้องแบกไว้ โละออกไป มันจะดีมากเลยอ่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของชีวิต แล้วมันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอื่นๆในด้านอื่นๆของชีวิตได้จริงๆ อันนี้จากความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ก็เชียร์มากๆ ถ้าใครสามารถทำได้ แล้วก็อยากเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองจากการที่ทำสิ่งที่ทำได้เลยอ่ะ ไม่ได้ยากอะไร ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรตัวเองเท่าไหร่เลย แค่สละออก ทิ้ง ไอ้สิ่งเนี้ย แล้วเดี๋ยวเราอะ inner เรามันก็จะเปลี่ยนได้ค่ะ ลองดูใครทำแล้วเป็นยังไงนะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกใต้คลิปอัปเดตกัน เดี๋ยวไว้พี่แนนจะไลฟ์ใน ไอ จี ทีนึง ก็ตอนแรกก็ว่าจะไลฟ์วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่แล้ว ก็กลับมาช้ากลับมาแบบสองทุ่มอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ เดี๋ยวลองดูเสาร์อาทิตย์นี้ใน ไอ จี ถ้าสมมุติว่ากลับมา เอิ่ม สัก ห้าหกโมงอะไรเงี้ย ก็จะไลฟ์นะคะ แต่ว่าค่อยว่ากัน ก็ตั้ง notification ไว้แล้วกัน ใครอยากดูอยากพูดคุยแบบ real time ในไลฟ์นะคะ ตั้ง notification ใน ไอ จี ไว้ว่า เออ ถ้าพี่แนนไลฟ์ก็ให้มันให้เด้งเตือน ก็น่าจะ ไม่พลาด <laughs> จะได้มาคุยกันนะคะ ก็หวังว่าคลิป Minimalize อันนี้ อี พี สาม จะเป็นประโยชน์ แต่ อี พี สี่ จะมีไหม พี่แนนยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าในบ้านที่อยู่ตอนนี้ค่ะ ที่ที่อาศัยตอนนี้ อืม ก็โละไปเยอะแล้ว อย่างตรงตู้ครัว เครื่องครัวอะไรเงี้ย ก็โละ แต่ว่ามันไม่ได้มี มีอะไรยิ่งใหญ่มากอะ แบบไม่ได้มีอะไรเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นชิ้นเป็นอันให้มาแบบแชร์ขนาดนั้น ไม่ได้มีทิปส์อะไรเป็นพิเศษที่จะเป็นประโยชน์กับใครเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใครมี request อะไรเรื่องเกี่ยวกับ Minimalize ก็ เอิ่ม บอกได้นะคะในคอมเมนต์ใต้คลิป อี พี หน้าเดี๋ยวดูก่อนว่าชีวิตมีอะไร Minimal ที่อยากจะแชร์แล้วน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมก็จะเอามาแชร์ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ด้วย เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ ก็เสื้อวันนี้นะคะ เผื่อใครอยากได้ นี่เป็นเสื้อ bodysuit vintage ของแม่ค่ะ ส่วนกางเกงอ่ะเป็นของแบรนด์เกาหลีที่ซื้อในคาเฟ่หนึ่งอ่ะแถวราชพฤกษ์ค่ะ อืม ก็ไม่แน่ใจ มันไม่ได้มียี่ห้ออะไรค่ะ เขาเป็นร้านหิ้วมาจากเกาหลี แล้วก็ แต่งหน้าวันนี้ ลิปสติก ชูเอมุระ บี อาร์ เจ็ดหกสาม ค่ะ